สวัสดีครับ ผมเฮียหมีนะครับ
สวัสดีครับเฮียผมกิต
วันนี้ก็พบกับเราเช่นเคยครับ ช่อง
ทีเด็ดเบอร์แปดวันนี้
ครับผม
จะมาดูฟุตบอลที่ลาลิก้าลีกอะไรนะเฮียสเปนลีกสเปนใช่ไหม
ใช่ใช่ลีกสองครับลีกสองลีกสองสเปนครับเชกุนด้าครับ
เป็นทีมระหว่างสปอร์ติ้งกิคอน
กับอันคอคอนนะครับ
อ๋อเฮียมองว่าไงครับสองทีมนี้เนี่ย
อ๋อรายการนี้ครับ มองไว้ว่าฟุตบอลรายการเชกุนด้านี่ใช่ไหมครับ
ครับเป็นลีกสเปนสองใช่ไหมครับ
ครับผมเฮียก็มองไปที่เจ้าถิ่นสปอร์ติ้งกีคอนครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดนี่สุดยอดมากครับในลีกดูดีเลยทีเดียว
ถือว่าจัดจ้านนะครับ
ใช่ครับผมก็ชนะ2เสมอ3แล้วก็มันยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ แล้วก็ส่วนทีมเยือนนะครับ ทีมเยือน
ทีมเยือนอันคอคอน
อันคอคอน ครับผม
ครับ
ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2ก็อันดับก็อยู่ท้ายๆตารางนะครับไอทีมเยือนนะครับทีมเยือน
เรียกได้ว่าคนละชั้นนะเรามันอยู่คนละชั้นกัน
ใช่คนละชั้นนะครับ ก็คือสปอร์ติ้งกีคอนนี่อยู่ top five ครับ top five น่าจะอยู่อันดับ4นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันดับ4ของตารางครับ
อันดับสูงเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ครับ
ก็ที่ดูจากสภาพแล้วนะก็เจ้าบ้านน่ะเจ้าบ้านอันดับดีกว่าด้วยอ่ะ
ครับ แถมอันดับสูงกว่าด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
สกอร์ห้านัดหลังนี้ก็ยังดูดีกว่า
ดูดีกว่าเยอะเลยครับ
ครับ
เนี่ยก็ ชนะครับ เจ้าบ้านชนะแน่นอน
เอาเป็นว่าวันนี้คือสปอร์ติ้งกิคอนนี่ยิงแน่ไหมเฮีย
ยิงแน่ครับเอ้ยวันนี้น้องกิจไม่ขาดเฮียเหมือนเมื่อวานนะ
ผมก็ยังขัดใจอยู่นะเฮียเพราะว่าเฮียทายมาเนี่ยผมว่าทีมเยือนเนี่ยก็ไม่มีขาหรือไงเฮีย
เฮ้ยมันสู้ได้อยู่มันสู้ไม่ได้หรอก
มันก็ไม่แน่เขาอาจจะฮึดดึงสกอร์ขึ้น
อันดับมันดีกว่าเยอะ
โอเคครับ
ยังไงก็สู้ไม่ได้อ่ะ
โอเคครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทีเด็ดเบอร์แปด
ติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ @teeno8 ได้เลยนะครับ